สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับ วันนี้เราอยู่กันเหมือนเดิมนะครับ ผมจะไม่ตั้งชื่อให้เขาแล้วครับ เพราะว่าหลายคนชอบละ
อืม
คิมยองกัง
ชื่อเดียวเลยนะ
ชื่อเดียว
โอ้โฮ
ชื่อเดียวในกินได้ทั้งชาติ
<chuckles>
คิมยองกังนะครับวอฟกังคิมยองกังจูเนียร์นะฮะอยู่กับผม
Junior
บีแหลมสิงห์นะฮะท่านผู้ชมวันนี้วันอาทิตย์เราพักผ่อนหย่อนใจหรือเปล่าไม่รู้แหละครับ แต่ว่าสิ่งที่จะนำเสนอในวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของน้องใหม่
ครับ
นะครับ น้องใหม่เนี่ยหลายคนก็จะมีคำที่มันสอดคล้องกับซีรีส์รุ่นแรก ตอนนั้นยังไม่เรียกซีรีส์เลยนะ
อืม ครับ
เออเรียกเหมือนละครเรื่องเนื้อคือน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์
อืม
เออเมื่อก่อนมันไม่เรียกซีรีส์เนาะนะไม่รู้เรียกเรียกอะไรจำไม่ได้แล้วใครจำได้ก็บอกมานะครับ แต่ส่วนใหญ่ช่วงหลังน้องใหม่เนี่ย
ใช่
<laughs> ไปหมด
ปีที่แล้วก็ขึ้นมา แล้วก็ไปอย่างรวดเร็วเลย
ใช่แล้วมันทำให้การลุ้นหนีตายไม่มี
ครับ
ทั้งทั้งที่ปีที่แล้วเนี่ยเกือบหายนะเข้าไปใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะ
เออ
ทำเป็นเล่นไปนะ
ใช่ ก็อย่าง Southampton เนี่ย
อ่า
โอ้โฮ ไปตั้งแต่เหลือ เจ็ด เกมอะพี่ เหลืออีก เจ็ด อะ
คือจริงๆแล้วตั้งแต่ไปไงครึ่งซีซั่นแรกนะเออนะแล้วก็เลสเตอร์นะ
ครับ
อืม
แล้วก็ Ipswich
โอ้
ไปกันหมดเลย
นี่ลืมมานะ
เหรอ?
ลืมอิปสวิชไปแล้วเนี่ยเออจำแต่เลสเตอร์กับเอ่อซาอุท์แฮมป์ตันนะครับก็ไปสามส่วนใหญ่ในช่วงหลังเนี่ยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยใครขึ้นชั้นมาไปหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะในเทรดนี้เนี่ยนะครับผ่าสมรภูมิลูกหนังในวันอาทิตย์ เราจะนำเสนอเรื่องราวของน้องใหม่ในการเสริมทัพ
อืม
มีแฟนๆหลายคนครับโดยเฉพาะแฟนลีดส์นะครับอย่าลืมมาดูกันแล้วก็เอาไปให้ให้กับแฟนลีดได้ดูกันด้วยนะฮะว่าการเสริมทัพตอนนี้มีใครบ้าง นักฟุตบอลคนนั้นเป็นใครนะครับเราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะจ๊ะ บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็ว่ากันถึงน้องใหม่
อืม
นะครับในวันนี้สามทีมที่ขึ้นชั้นมาต้องบอกว่าสองทีมแรกเนี่ยโกยแต้มสามหลักนะฮะลีดส์กับเบอร์ลี่
ครับ
แล้วก็มาได้ทีมที่ขึ้นชั้นจากแมตช์เพลย์ออฟนั่นคือซันเดอร์แลนด์
ใช่
อืมปีนี้ซื้อกันยับ
อืม Sunderland ก็หายไป แปด ปี
ท่องยุทธจักรลีกวันเลยนะ
ใช่ ลงไปลีกวัน สี่ ฤดูกาลนะพี่
โอ้โหนะฮะแล้วกลับมาได้ดูดาร์บี้แมตช์ไทแอนเวียนะฮะ
อา
ไทแอนเวียดาร์บี้คือการขึ้นชั้นครั้งนี้นะฮะนอกจากไทแอนเวียดาร์บี้นะ
อืม
มันยังมีสงครามดอกกุหลาบให้ผมได้กลับมา
Leeds
act อีกแล้ว
Leeds กับแมนยูไนเต็ด
ใช่นะครับ
อืม
แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยได้คอนเทนต์อีกเรื่องหนึ่งค่อยชั่วหน่อย
<chuckles> เออ
โอ้ได้กลับมา act เพราะว่าไปถ่ายภาพเอ่อ Return of the King อะไรอย่างนี้แล้วก็ผมเพิ่งไปลีดส์มานะครับชาวคณะที่ที่ซื้อทริปทัวร์ไปกับบีแหลมสิงห์นะครับก็ได้ไปลีดแล้วลีดส์เนี่ยนะเป็นทีมเดียวเลยท่านผู้ชมมีโปรโมชั่นพิเศษ
ครับ อืม
นะฮะซื้อเสื้อหนึ่งตัวแถมเรดบูลสี่กระป๋อง
<chuckles> ผู้สนับสนุนนะ
โอ้ซื้อเสื้อลีดเสร็จ อ่อยวิ่งอ่ะอยากวิ่งเลยอ่ะนะฮะสำหรับเรดบูลนี่สุดยอดนะ
อืม ครับ เออ นะ
อ่านะก็ปีที่แล้วเสื้อเหลือราคาเพียงแค่ยี่สิบปอนด์
สิบ ปอนด์
บอกท่านเลยนะยี่สิบปอนด์ท่านไปเจอที่ไหนท่านซื้อเลย
ไม่ถึง พัน นะ
ใช่เก้าร้อยบาท แล้ว
เออ
คือเรื่องของเรื่องอ่ะคนอยากได้เรดบูลเพราะเป็นสี่กระป๋องนี่ไม่เคยเห็นข้างนอกไง
ครับ
<laughs> เป็นจัดชุดมาเอาล่ะลีดขึ้นมาเป็นไง
ก็ Leeds เก็บได้ ร้อย แต้ม
สุดยอดเลยนะ
ใช่
อืม
โอ้ คุมโดย Daniel Farke นะครับ
เฮียเค
เออ พี่
เออเขาเรียกบิ๊กตึงพี่อูพี่อูดมศักดิ์เรียกเฮียตึง
ตึงยังไงพี่?
หน้าตึง
อ๋อ เครียดตลอดเวลาใช่ไหม?
แกเหี่ยว
ตอน
สวนไงสวน
ตอนเป็นคุม
นะฮะ
Gladbach อะ
คือตอนอยู่นอริชหน้าแกก็เป็นอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ที่เห็นเนี่ยแกยิ้มแล้วนะครับ
ครับ อืม
มีข่าวตอนแรกว่าเฮียเคเนี่ยจะถูกปลดด้วยนะ
ขนาดพาทีมเลื่อนชั้นนะ
เขาบอกว่าอาจจะไม่ถึง
ครับ
นะแต่ว่าผมว่าก็ให้เขาลองก็ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรนะ
อืม
เออสำหรับเฮียเค
ก็น่าสนใจ
ครับ
ก็เฮียเข้เนี่ย <chuckles> ส เสริมเข้ามาแล้วหกราย
เออ หกคน
อืม นะครับ ก็เป็นตัวจาก Bundesliga เนี่ย หลายคนเหมือนกัน
เขาไปผ่านบุนเดสลีกามานะครับแล้วก็ด้วยด้วยตรงนี้นักบอลบุนเดสลีกาเนี่ยถึงได้บอกครับว่ามันเป็นกระดูกสันหลังให้กับหลายทีมนะครับประสบความสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าเป็นกระดูกสันหลังให้กับคุณได้
ครับ อืม ครับ
อืม
ก็อย่าง Bundes เนี่ย ก็จะมีอย่าง Lucas Mecha
อืมพี่ชาย
อา
เออ
อันนี้มาฟรีนะครับ จาก Wolfsburg
ผมบอกเลยว่าแฟนลีดส์ไม่ต้องตั้งความหวังเยอะกับเมชา
มันเป็นยังไง?
<laughs> คืออย่าไปตั้งเยอะแล้วกัน
ไอ้ Mecha นี่มันเคยอยู่แมนซิตี้นะพี่
ใช่เออน้องชายเขาอยู่ดอร์ทมุนด์นะฮะเฟลิกซ์เมชาเล่นมิดฟิลด์ส่วนนี้เป็นพี่ชายผมว่าอ่ะลองดูแต่ผมพูดตรงๆอ่ะว่าตอนนั้นที่ลีดส์เนี่ยที่โรดิโก้มาจำได้ไหม
ใช่ไหม? ครับ อืม อืม
เอออันนั้นตั้งความหวังได้
ครับ
แต่เนี้ยอย่าคาดหวัง
อืม
อย่าคาดหวังเยอะ
เออ นะครับ แล้วก็มีกองหลังนะ อย่าง Sebastian Bornauw
โอ้ยนี่เท่ากับว่าซื้อมาเลริก้าสามตัวเหรอหลังกลางหน้าเลยนะ
ใช่
อีกคนคือแอนทอนสตัดถูกไหม
ครับ
อือหือเซบาสเตียนบอร์นาวเนี่ยเป็นกองหลังที่อาต้องบอกเลยเป็นสไตล์โบราณ
อืม
เข้าหนัก
ครับ
ชนแหลก
ลูกกลางอากาศดี
ใช่
อืม
แต่มันจะแลกกับจังหวะการเล่น
คือถ้าพลาดแล้วหลุดเลย
ใช่นี่คือกองหลังสไตล์โบราณนะครับแต่ถ้าชนแล้วเนี่ยคืออยู่ตรงนั้นเลยนะ
ครับ อืม
<laughs> คือไอตัวที่โดนเนี่ย โทษนะฮะ มึงอยู่ตรงนี้เลย
ต้องร่วงอย่างงี้เลย
ลวงอย่างนี้เลยนะครับ
เออ
ก็ถือว่าเป็นการเติมที่เติมความแข็งแกร่งดีกว่า
ครับ
อ่าใช้ตรงนี้
เออ ก็ ห้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์นะ
อืมอืม
บอร์นเอานะฮะ
ครับ
ส่วนอันทอนสตัดเนี่ยเป็นมิดฟิลด์จากฮอฟเฟนไฮม์
อืม
สิบเจ็ด ล้านปอนด์
นี่เป็นหนึ่งในคนที่แบบเป็นนักกองกลางในอุดมคตินะ
แพงไหมพี่?
ถามว่าแพง คือคือคือมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเรามองชื่ออ่ะ
ครับ
อุ้ยอันทอนตัด
อืม
แพงว่ะ ถูกป่ะ แต่ถ้าเนื้อในและยุทธวิธีในการเล่นเนี่ย เนี่ย คือนักบอลบุนเดสที่แท้จริง
ครับ
ก็คือเล่นดีอ่ะแต่ไม่แพง
อืม
เล่นดีครับ
ประมาณนี้
ใช่ ถ้าถามว่าทั้งสามคนจากบุนเดสลีกาเนี่ยนะครับ ใครที่พอตั้งความหวังได้มากที่สุด บอกแฟนลีดเลยคุณตั้งความหวังที่แอนทอนสตัดเลย
อืม
ตัวหนึ่ง
ครับ
คุณอย่าไปตั้งความหวังกับเมชากับ <laughs> เซบาสเตียนบ่อน้ำของผมเลย
บ่อนาว
เออ <laughs> ชอบแซวกับน้าอูไง ว่าเรียกแกเฮียบ่อน้ำแต่จริงๆแล้วถ้าวันไหนเข้าฝักนี่ไม่ผ่านแกนะฮะบอกเลย
ครับ อืม
ส่วนสตัดเองเนี่ยเป็นพวกปอดเหล็ก พวกมิดฟิลด์มิดฟิลด์ที่ที่พร้อมจะเคลื่อนตัว และพร้อมตายให้กับคุณอ่ะ
ครับ
เออเขาเล่นเขาพร้อมเขาพร้อมที่จะสู้ ซึ่งผมเชื่อว่าด้วยด้วยสไตล์ของแอนทอนสตัดเนี่ยนะครับหรือคือคืออังกฤษอาจจะเรียกแอนทอนสตัดนะแต่ว่าชื่อในเยอรมันเนี่ยคือแอนทอนสตัด
ครับ สตะ
ชอช้าง
อืม
ชอช้างเป็นสตัดนะครับ ก็เหมือนสตุตการ์ดนะครับ
ครับ
อันนี้แหละที่ผมมองว่าอันนี้คือเสริมเสริมใยเหล็กจริง
อืมนะครับ
อืมดี
มีกองหลังอีกคนหนึ่งก็คือ ยาก้า บิยอ
อืม
อันนี้มาจากอูดิเนเซ่
เป็นไงตัวนี้
ตัวนี้ก็โอเคนะ
อืม
เล่นทีมชาติสโลวีเนีย
อืมสเกอร์เทลน้อยเหรอ
ก็เป็น ก็เป็นกองหลังที่ยืนเป็นตัวหลักของอูดิมาหลายปี
<chuckles> อืม
อา
เท่ากับว่าลีดส์เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนคู่เซนเตอร์แบ็ก
โอ้ มีโอกาสเลย
เออเพราะซื้อคู่เซนเตอร์แบ็กมาอาจจะมาเสริมก็ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมิดฟิลด์แล้วก็กองหน้าเสริมเข้ามา
ครับ
อืม
ก็ สิบห้า
อืม
ล้านปอนด์นะ
ไม่สำรองแล้วล่ะ
โอ้ราคาก็
เออไม่สำรองแล้วล่ะอืม
ใช้ได้เลย มีมิดฟิลด์อีกคนหนึ่งก็คือ ชอน ลองสตาฟ จากนิวคาสเซิล
โอ้โห ผมบอกเลยครับว่านี่คือคือวิธีอันหนึ่งคือก่อนเข้ามาเราคุยแล้วว่าเขาซื้อลองสตาฟซึ่งเป็นบุคคลที่ถูกมองข้ามอยู่เสมอ
ครับ
ในนิวคาสเซิลนะครับคู่พี่น้องเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยแต่จริงๆลองสตาฟเนี่ยเป็นคนที่ทำให้บอลนิวคาสเซิลเวลาที่มันขาดใครคนใดคนหนึ่งระหว่างบรูโน่ขาดโตนาลี่
อืม
แล้วก็โชเลียนตอนเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวที่เหมือนกับเป็นบ่าวรับใช้อ่ะ
พร้อมสแตนด์บาย
เออ standby แล้วก็ลงมาช่วยพี่ๆเขานะครับด้วยด้วยการที่ลีดส์ได้ผู้เล่นมิดฟิลด์สองคนนี้มา มันทำให้เป็นคนซื้อมิดฟิลด์ที่เล่นบอลเพื่อทีมจริง
อืม
ไม่ได้เล่นบอลเพื่อตัวเองก่อน
ครับ
อันนี้แหละ มันจะเหมือนกับคู่กลางฟอเรสต์เมื่อปีที่แล้ว
เออ
มันอาจจะเป็นพิมพ์เขียวแบบเดียวกันก็ได้ คือตั้งใจเล่นให้ทีม
ครับ อืม
อืม
แล้วก็ปิดท้ายด้วย
อันนี้ชอบเลยนะชอบเลยนะลองสตาฟเนี่ยชอบ
ชอบนะ เออ
ลองสตาฟกับสตัดอะคิดดูอะ
แสดงว่าเสริมกลางเนี่ยใช้ได้
ดี ดี
อืม
คือชื่ออาจจะไม่ได้ใหญ่โต
ครับ
แต่พวกนี้เล่นเพื่อทีม
อา ใช้งานได้แน่นอน
ครับ
นะครับ แล้วก็มีอีกคนหนึ่ง ก็คือแบ็กซ้ายนะ
อือฮึ
เป็น Gabriel Gudmundsson
อืม
แล้วก็ถ้าซื้อแบ็กซ้ายงี้ก็ไม่เอา Tsimikas แล้วสิ
โอ้โหช่วยมาซื้อหน่อยได้ไหมครับลิเวอร์พูลแบ็กซ้ายสามคนละ โอ้โหนั่งกันเต็มรถเลยตอนนี้
เออ
เออ
ก็ Gudmundsson มา สิบ ล้านปอนด์นะ
โอ้งั้นไม่ซื้อซิมิการแล้วครับ
เออ มาจาก Lille เออ
เออโอ้แล้วคนแถวบ้านเรียกทีมเลยนะลีน
<chuckles> ตาหมา
ทีมตาหมา
อืม
โอ้โห มันมีทั้งตาหมีตาหมาเลยนะเออเออเอ้ย
ครับ
เราใช้คำนี้นะ ตาหมา
ตาม
ลิว
Lille
อ่าโอเค โอเค บัญญัติเลยนะ
อืม
ทีมตราหมานะฮะ
ก็
โคตรน่ากลัวเลยกลัว อืม
หกคนเนี่ยพี่บี
ครับ
ใช้เงินไป ห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์นะ
อืม
ใช่
อืม ฟุตบอลอังกฤษการันตีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ครับในการขึ้นชั้น
ครับ
สปีดสูงสุดเท่าที่หลายทีมทำได้หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ปีที่แล้วลิเวอร์พูลทำไปเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบ
อืม
เนื่องจากเวลาที่ถ่ายทอดสดคนดูเยอะ
อ๋อ
ไปได้เงินตรงนั้นเพิ่ม
ครับ
นะฮะ คือ max เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบมีแน่ๆ ถ้าคุณทะยานดีๆ
โอ้
นะฮะ ลงทุนไปขนาดนี้สวย
อืม
โอเค นี่คือยูงทองนะฮะ ลีดส์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นทีมขวัญใจในยุครุ่นพ่อเรา
ครับ
นะครับ ยุค เจ็ดสิบ นะฮะ ยุคของคัมภีร์ฟุตบอลครับ คุณเอกชัยนพจินดาผู้ล่วงลับนะนี่คือแฟนลีดส์หรือว่าอีกคนหนึ่งก็คืออดีตนักเขียนนะของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นหลายตำแหน่งมากคุณชคัตธาดาเมนสูตรผู้ล่วงลับเช่นเดียวกันคือป๋าธงนะฮะโอเค
อืม
รุ่นใหญ่ๆชอบลีดกันเยอะมาก
ใช่
นะครับทีนี้มาที่เบอร์ลี่บ้าง
ก็ Burnley เนี่ย
อืม
โอ้โฮ Burnley ก็เป็นน้องใหม่หน้าเก่านะ
หลายคนบอกเบื่อเบื่อเบอร์ลี่เนี่ยนะฮะแต่อย่าไปเบื่อเขา
เออ ขึ้นแล้วก็ตกนะครับ
อืม
ก็เขามีฝีมือ
ใช่ ดีที่ดีเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดีเกินไปในเดอะแชมเปี้ยนชิพ
ครับ
แต่ไม่ดีพอในพรีเมียร์ลีก
<chuckles>
นะแล้วปีที่แล้วก็ร้อยแต้ม
ใช่
อืมแต่ไม่ได้แชมป์
อืม ก็อย่าง อย่าง Leeds กับ Burnley เนี่ย
อืม
คือสไตล์นี้ก็ต่างกันเลยนะ
ต่างกัน
อย่าง Leeds เนี่ยเกมรุกแบบ แหมหวือหวานะ
อ่า
เพราะว่าพวกแนวรุกก็เป็นพวกมีความเร็ว
อ่าอ่า อืมอืม
ยอนโต้ เดนิสเจมส์
อืม
อะไรพวกนี้
ยอนโต้กับเจมส์เนี่ยยังอยู่มาจากชุดก่อนนะที่หล่นไป
ครับ
อืม
อืม นะครับ ส่วน Burnley ก็จะเป็นเน้นความสมดุล เกมรับเหนียวแน่น
อืม ปีที่แล้วนี่เจ้าแห่งเกมรับเลยนะ
ใช่ เพราะเขาเสียเนี่ย สี่สิบ สี่สิบหก เกมใน The Championship เนี่ย เสียไปแค่ สิบหก ลูกนะ
เออ
เออ
คือทีมที่เคยทำได้แบบนี้มันคือลิเวอร์พูลนะ
อืม
ในยุคเรย์เคลเมนส์นะ
ครับ
ตอนนั้นเสียสิบหกประตูเหมือนกันนะ
โอ้
โอ้นี่ถือว่าเสียน้อยมากเลยครับ
ใช่ แล้วก็เป็นทีมที่ไร้พ่ายเนี่ย
เออ อืม
สามสิบสาม เกมติดอะ
แต่ไม่ได้แชมป์
ตั้ง ตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่
ครับ อืม
เข้าปีปฏิทิน สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่แพ้ใครเลย
อืมอืมอืมแต่ไม่ได้แชมป์
ไม่ได้แชมป์
โอ้
โอ้
ดูเถอะครับลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายนะ
ใช่
อ่าคู่นี้นะครับปีนี้ก็เติมอื้อเลยเหมือนกัน
ใช่
อืม
ปีนี้เนี่ยซื้อมา สิบ แล้ว
สิบตัวเหรอ
ใช่ แต่ว่า แต่ว่าเป็นการซื้อนักเตะที่เขาไปยืมมา
ก็นั่นแหละ
แล้วฟอร์มมันดี ก็เลยใช้ option ซื้อขาด
ไอ้ไอ้ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นกับ Nottingham Forest นะ
ครับ
ที่ยืมมาเป็นเข่งเลยซื้อนักบอลใหม่ยี่สิบตัว
เออ
<laughs> ซื้อมานี่จำกันไม่ได้เลยว่าใครบ้าง
ครับ
อ่าเรียงหน่อยสิไอ้ทิศ
ก็ เบิร์นลี่นี่เป็นสกอตต์ ปาร์เกอร์นะ เป็นกุนซือนะครับ
อ่า กุนซืออันตรายไอ้ลังนกปากกาสกอตปาร์เกอร์
รังนกถุงเท้าแล้วนะ
อันนั้นสกอตคาสันฮะเออครับ
อืม นะครับ ก็จะมีบาชีฮัมฟี่ อันนี้เป็นดาวรุ่งจากเชลซี
ครับ
แบ็กซ้าย
โอ้เชลซีนี่มีประมาณหมื่นกว่าคน
<chuckles> ก็ซื้อขาดเลยนะ สิบสอง ล้านปอนด์
เออเออช่วยซื้อมาเล่นบ้างฮะ
เออ นะ มีมาคัส เอ็ดเวิร์ด
อืม
ไอ้ตัวนี้เนี่ยก็เคยเป็นเด็กของสเปอร์มาก่อน
อืม
แล้วก็ไปอยู่กับลิสบอน
ครับ
แล้วก็กลับมาที่เบิร์นลี่นี่แหละ
โอ้ทำไมมันไปหลายที่จัง
แล้วก็ซื้อขาดเหมือนกัน
นะ มันมีอดีตเด็กสเปอร์คนหนึ่งนะตอนนี้แทงสนุกอยู่
ใครครั
ลอนนี่โอซูลิแวน
บ? <chuckles>
โคตรเก่งเลย
เออ
มีทางเลือกสองทางไงตากแดดเตะบอลกับเข้าห้องแอร์แทงสนุก
อืม อืม
มันเลือกห้องแอร์
ก้ม ๆ เงย ๆ ดีกว่า
เออ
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 นะครับ ก็ แปดจุดห้า ล้านปอนด์นะ
โอ้ไอตัวเด็กเก่าสเปอร์เลยนะ
ใช่ ๆมาคัส
อืม
เอ็ดเวิร์ด นะครับก็เป็นแนวรุกทางฝั่งขวา
ครับ
แต่ถนัดซ้าย Cut Inside
อ่าพวก cut inside
อืม นะครับ
ยุคใหม่
มีทางด้านของ Jadon Antony ตัวนี้ก็เป็นริมเส้นทางซ้ายของบอร์นมัธเหมือนกัน
อืม
ที่เขาไม่ใช้อะนะ
เออเออ
ปล่อยไปแล้วก็ไปเล่นแล้วฟอร์มดีก็เลยซื้อขาด
โอเค
อืม ตัวนี้ก็ เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์
โอ้ค่อยๆเตาะเนาะเหมือนซื้อตัวแล้วเตาะมา
ครับ อืม นะครับ
อ่า
มีคนหนึ่งก็คือกองหน้าครับ เป็นเซียนเฟลมิง
อืม
ตัวนี้ยืมมาจากมิลวอล
ครับ
แล้วเล่นดีก็เลยซื้อขาดเหมือนกันเจ็ด
อืม อืม
ล้านปอนด์
ครับ
เออ นะครับ ส่วนตัวใหม่ ๆ ที่มาในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ย ก็จะมีอย่างมาร์คไวท์ มาร์คไวท์นี่เป็นผู้รักษาประตูจากคาร์ลสรู
อืม
อา นะครับ แล้วก็มีพวกแบ็กซ้ายเติมมาเป็น ควีนซี่ ฮาร์ตมัน
อืม
ตัวนี้ก็มาจาก เอ่อ เฟเยนอร์ด
อืมอืมอืม
อืม นะครับ สี่จุดสาม ล้านปอนด์
ไปดึงพวกสังเกตซื้อตัวจะเตาะหมดเลยนะ
ครับ
ราคาไม่แพง
ไม่แพง
อ่า
ครับ ไม่แพงแล้วก็เซ็นฟรี เอ่อ อักเซล ตวนเซเบ้
อืม
<chuckles> ตัวนี้หมดสัญญา
บักตวน
หมดสัญญาจากอิปสวิชมา
อืมอืม
อ่าก็เลยเซ็นเข้ามาฟรีโอ้ย
อดีตเด็กเก่า man u
ใช่ ไอ้นี่ได้เล่นพรีเมียร์ลีกแล้วนะ
อ่าตัวเซเบ้เออ
<chuckles> เออ นะครับ มีเติมแนวรุกทางฝั่งขวาเหมือนกัน ก็คือเป็นลุมชาวาน่า
อืม
ตัวนี้เล่นจากลาซิโอ
อืม
มา สิบสาม ล้านปอนด์ เป็น
อืม
จากทีมชาติฝรั่งเศสชุดเล็กยูยี่สิบเอ็ด
ครับ อืม แต่พอเราไล่แบบนี้แล้วเนี่ย เราลืมภาพเบอร์ลี่ในยุคชอนไดไปเลยนะครับ
โอ้ บอลเปลี่ยนไปแล้วพี่
มันเปลี่ยนไปหมดตั้งแต่ตั้งแต่ยุคที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้ละ
ครับ
ยุคของเฮียหมูอ่ะ ก็คือแวงซองกองปานี
อืม
อืม เปลี่ยนหมดเลยจริง
ใช่นะฮะ ก็เหลืออีกสองคนนะ
ๆ อืม
ยังไม่หมดนะ
ไม่หมดนะแปดแล้วนะ
ใช่ มีไคลวอลเกอร์ด้วย อันนี้เติมความเก๋าหน่อย
คายวอลเกอร์เฉยๆนะ
ใช่
มันมีคายวอลเกอร์ปีเตอร์ด้วยนะ
ไอ้นั่นไปอยู่เวสต์แฮม
อ่า นั่นอยู่เวสต์แฮม
อืม
ไม้ถูกนะเสื้อเหมือนกันด้วยนะ เบอร์ลี่เวสต์แฮมเลย
ครับ
เออ
ตัวนี้นี่มาจากแมนซิตี้นะ
คายวอลเกอร์ไปไปอยู่อิตาลีมา
ใช่ เขาไม่ซื้อ
อืม เขาไม่ซื้อ
เออ
อืม
ก็เลยมาอยู่เบิร์นลี่ ก็ค่าตัวเขาบอกว่าถ้ารอดตกชั้นเนี่ย จ่ายแค่ ห้า ล้านปอนด์ สูงสุดแล้ว
อืมก็
อืม
ก็เหมาะดี
ครับ
อ่า
เออ นะ ใช้เรื่องของประสบการณ์
ถูกถูก อันนี้เหมาะนะ
เออ
มาช่วยได้ แต่บทมันถอดใจมันไม่เอาเหมือนกันนะ
ครับ
คายวอลเกอร์เนี่ย
มันเหนื่อยแล้วอะ
เออ เออ เหนื่อยแบบมันเล่นแบบหน้ามันมุ่ยอ่ะ
<chuckles> ครับ
เออ
แล้วก็ปิดท้ายด้วย เอ่อ ยาคอบ บุลลาเซน
อืม
ตัวนี้เป็นแนวรุกนะ อันนี้มาจากสตุตการ์ดนะฮะ
อืม อืม อืม
ก็ราคาย่อมเยา สามจุดเจ็ด ล้านปอนด์
ดูโอ้ อ่ะ หลายคนนะฮะ มาราคาเนี่ยไม่โดดเลยสักคนหนึ่งนะฮะ
อืม
ใช้รวมๆไปเนี่ย ก็ไม่เยอะหรอก ไม่ได้เยอะมากแต่ซื้อเยอะ
เยอะกว่าทีมอื่นนะ
อ่า
ก็อยู่ที่ หกสิบแปดจุดห้า
ใช่ใช่ก็มันไม่ได้เยอะ
ล้านปอนด์
หกสิบแปด
อืม
นะครับแต่
กับสิบ สิบ คน
แต่ สิบ คน ก็ไปซื้อเฉลี่ย แปด มั่ง เจ็ด มั่ง
เออ
สาม มั่ง
เฉลี่ยแค่ตัวละ หกจุดแปด ล้านปอนด์
สบายๆ เออ ตอนนี้เรียกว่าเอากำลังพลไปก่อนนะ <laughs> ปิดท้ายนะฮะ ก็คือน้องใหม่อีกหนึ่งทีม แต่ว่าเป็น เป็นตัวละครลับเลย ต้องบอกว่าเป็นซันเดอร์แลนด์นะฮะ ที่ขึ้นมา ชื่อเดิมของเขาคือซันเดอร์แลนด์แดนเนลมิดนะฮะ สำหรับทีมนี้นะครับโอ้โห
เออ
สุดยอดเลย
ตอน ตอนนี้เป็น เอ เอฟ ซี นะพี่ เอ เอฟ ซี กับ เอฟ ซี เนี่ยมันต่างกันยังไง?
เอ่อ ต่างกันนะครับ แล้วแต่ เอ่อ การฝรั่งแล้วแต่อารมณ์
อืม
ก็อยู่ เมื่อก่อนมันเป็นเรือรบอยู่ดีๆ มันเปลี่ยนเป็นแมวเอาดิ
เออ ครับ เออ
<laughs> แต่แมวกับ แมวกับ เอ่อ ทาง ทางซันเดอร์แลนด์เนี่ย มันเกี่ยวข้องกันนะ
อ๋อ
อ่า เขาเคยเอาแมวดำเข้าไปในสนาม แล้วทีมประสบความสำเร็จ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าแมวเนี่ยเป็น เป็น เป็นไอ้นี่ แล้วก็ประกอบกับป้อมปราการน่ะ มันชื่อ Black Cat ด้วยไง
อืม
มันก็เลยสอดคล้องกัน
ครับ
ครับผมนะฮะ
อืมก็เป็นทีมจากภาคอีสานนะ
ใช่นะครับ ก็ยโสธร
<chuckles> เจอนิวคาสเซิลนะครับ
<chuckles> ใช่ มันแน่ครับคู่นี้ล่าสุดที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแฟนบอลต่อยกันเละเลยนะฮะ
ครับ
คู่ซันเดอร์แลนด์กับนิวคาสเซิลซันเดอร์แลนด์ก็เติมอึบเหมือนกัน
ครับ
อืม
อืม ก็ซันเดอร์แลนด์เนี่ย มีคิริล หลุยส์ เดอ ฟุตนะ อันนี้เป็นนักธุรกิจ
อืม
หนุ่มอะ
อืม
เข้ามาซื้อสโมสรนะครับ แล้วก็คือเป็นประธานสโมสรที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะ
โอ้ อ้อ
ก็เป็นประธานตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ครับ ครับเออ
แล้วตอนเนี้ยก็ขึ้นมาพรีเมียร์ลีก
ตอนเนี้ยไอ้คนเนี้ยที่มาซื้อทีแรกที่พ่อด่าไม่ใช่เหรอ?
<chuckles> เหรอ?
เออ ที่พ่อด่า ว่า มึงเอาตังค์ไปทำอะไรอะ
เออ เชื้อ เชื้อสายฝรั่งเศส สวิสนะ
เออ ใช่ ๆ ๆ คนเนี้ย นึก นึกออก เป็นข่าวเลยตอนนั้นน่ะ
อืม ครับ
พ่อบอกว่า "เอาตังค์ไปทำอะไรลูก" "ซื้อแมว"
เนี่ย
เขาก็นึกว่าไปซื้อเปอร์เซีย <chuckles> ที่ไหนได้
อือฮึ
ซื้อแมวดำซันเดอร์แลนด์
ครับ
เออ
แมวตัวใหญ่เสียด้วย
เออ ๆ นะฮะ โอเค นะ แล้วก็ซื้อมาหลายคนมาก
ใช่
อืม
อันนี้ก็ซื้อมา หก ราย แต่ซื้อมาอาจจะไม่เยอะ
อืม
แต่ราคาเนี่ยมันเป้ง ๆ ทั้งนั้นเลย
ใช่ พวกเขาเสียโจ๊บ เบลลิงแฮมไป
ใช่
นะฮะ ไปให้กับทางดอร์ทมุนด์
ครับ
ชื่อโจ๊บนะฮะ
อืม
น้องเป็นน้องของจูดนะครับ พี่ชายชื่อจูด ไอ้นี่ชื่อโจ๊บ บางคนไปเรียกจบ จบคนไทยนะฮะ หรือมันจะชื่อ ดี เอ็น ไม่ได้นะฮะ
พี่จบนะ
โจ๊บ
อืม
พี่ชายเนี่ย จูด
อืม
อ่า
จูด เอ่อ โจ๊บเนี่ย
โจ๊บ
โจ๊บเนี่ยซื้อมาแบบ
<chuckles> อ่า
ไม่ถึง หนึ่งล้าน ปอนด์นะ
โอ้โห คันปากอยากจะพูดอย่างอื่นเหลือเกิน
เออซื้อมาแบบกำไรแบบหลายเท่าเลยนะ
เออ โอ้โห แต่ว่ามันเป็นการสูญเสียมิดฟิลด์ห้องเครื่องคนสำคัญเหมือนกันนะ
ใช่
เออ
ก็ตอนเนี้ยเติมเข้ามา หก
อืม
ก็คือซื้อขาด เอ่อ เอนโซ เลเฟ่ เนี่ย
อา อา
เป็นแนวรุกจากโรม่า
อา ๆโอเค
อ่านี่ซื้อขาดมาเลยนะครับ ก็ อ ค่าตัวเนี่ยมันอยู่ที่ สิบเก้าจุดสาม ล้านปอนด์
อืม
แพงกว่าทีมอื่น ๆซื้อนะ
ใช้ ได้ ๆ เอ
<chuckles>
อ ๆ ๆ
ได้น้องใหม่ แล้วก็แพงสุดของพวกเขาเนี่ย ใน ในตลาดรอบนี้ก็คือ ฮาบิบ ดิยาร่า
อืม
เป็นมิดฟิลด์เซเนกัล
อืม
ที่สามารถเล่นได้หลายหมุด
ไอ้ตัวนี้ชิปได้ อื
อืม
มๆ
สามสิบ
ๆ คือชิปไปตามจุดน่ะ
ล้านปอนด์นะ
ใช่ ตัวนี้แพง
ใช่มาจากสตาร์บูกนะครับ
อืม
ก็เป็น
ดูนะ มันซื้อตัวหนึ่งเท่ากับไอ้ฝั่งนั้นซื้อ ห้า ตัวอะ
ใช่ ซื้อเยอะ ซื้อเยอะ
ซื้อเยอะ เออ
ซื้อ ซื้อราคาแพงเลยนะครับมี
ครับ
โนอา ซาดิกี้ ด้วยตัวนี้ก็มาจาก
อืม
เอ่อ ซังชีรัว ในเบลเยียม
มาจากศูนย์วิจัยเนี่ย โนอา ซอยศูนย์วิจัย <chuckles>
อายุ ยี่สิบ นะพี่
โอเค
ราคา สิบห้า ล้านปอนด์
รุ่นนี้ไม่ทัน
ไม่ได้
<chuckles> โอเค เออ
เออ นะฮะ แล้วก็มีเล เอ่อ เรนิโด ตัวนี้เนี่ยมาจากแอตมาดริด
อืม
ก็คือเป็นแบ็กซ้ายแหละ แต่ว่ามาฟรี
อ๋อ โอเค ไอ้ตัวนี้เป็นตัวสำรองของกาลัน
ใช่
อืม แต่ว่าจริง
ก็
ๆ อะเป็นตัวสลับเล่นเลยนะ
อืม
โอ้ ตัวนี้ อุ๊ย อันนี้ อันนี้ดีนะ
ครับ
เออ ตัวเนี้ย
ก็อายุ สามสิบเอ็ด นะ
เข้าใจ ก็คือมาเนี่ยมาใช้ประสบการณ์แหละ
อืม
นะครับ มาช่วยหน่อย เฮ้ยอันนี้ดีนะ
ครับ
คนนี้ดี ถือถือว่าโอเคเรนาโดนะฮะอืม
อืมแล้วก็มีพวก เอ่อ เชมดีน ทาวฟี่
อืม
ทาวบี้
อืมอืม
ทาวบี้นี่เป็นปีกเหมือนกัน เป็นริมเส้นมาจากคลับบรูซ
อืม
ก็ราคาก็ไม่ถูกนะ <chuckles> ก็คือ สิบแปด ล้านปอนด์
โหซันเดอร์แลนด์ใช้เกือบร้อยเนี่ย
อายุ ยี่สิบ
อ่า
ส่วนใหญ่เนี่ยสังเกตนะพี่ พี่ ซันเดอร์แลนด์เนี่ยจะ จะซื้อนักเตะที่ดาวรุ่งอายุน้อยนะ
กับแก่ไปเลย
ใช่ ซื้อมาเหมือนกะมาปั้นขายด้วย
อ่าใช่
มาใช้ ด้วย
ถูกนะฮะ
เออ แล้วก็ปิดท้ายด้วย เอ่อ ไซมอน เอดินกา
อืม
ตัวนี้อยู่ไบรตัน
อืมอืม
มานี่ราคา ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์
เห็นไหมซันเดอร์แลนด์นี่ใช้ไปเกือบร้อยแล้วนะ
ใช่
ใช้เป็นร้อย
ร้อยสามจุดห้า ล้านปอนด์
อ่าเห็นไหมใช้เป็นร้อยนะครับซันเดอร์แลนด์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ที่ใช้ตังค์มากที่สุด
อืม
จำนวนเนี่ยอยู่ที่เบอร์ลี่
ใช่
แต่ลีสเนี่ยปรุงได้ไม่ธรรมดา
ครับ
นะครับอือหือ
ซันเดอร์แลนด์เนี่ย ถ้ามองจาก สาม ทีมนะพี่ ค่าเฉลี่ยอายุเนี่ย พวกเขาอายุน้อยสุดเลยนะ
อืม
ไอ้ สาม ทีมน้องใหม่เนี่ย ก็ค่าเฉลี่ยมันแค่อายุเท่าไร ยี่สิบสี่จุดสอง ปี
ครับ
ทั้งทีมนะ
อืมอืมค่อนข้างน้อยน่าสนใจเลยครับเพราะว่าซันเดอร์แลนด์เองเนี่ยห่างหายจากวงนี้ไปพอสมควรคุณภาพผู้เล่นเป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงแต่หลายคนที่พอแสนหนวดเนี่ยไล่ออกมาเนี่ยจะสังเกตว่าเป็นนักฟุตบอลที่แพงและดูเหมือนจะมีคุณภาพที่ดี
ครับ อืม ครับ
แต่อยู่ที่ว่าพอรวมกันแล้วเนี่ยในพรีเมียร์ลีกเนี่ยโอ้โหมันแข็งจริง
เออ
นะฮะมันแข็งจริงนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาตามดูกันว่าสามทีมน้องใหม่เนี่ยใครจะอยู่ใครจะไปใครจะรอดไหม
อืม
ท่านคิดว่าใครจะรอดครับเพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยเป็นการเติมที่ไม่เหมือนกันนะ
ใช่ แล้วก็สไตล์ของแต่ละทีมก็ไม่เหมือนกันด้วย
ใช่
อย่าง Leeds เนี่ยเขาเน้นเกมรุกเป็นหลักอยู่แล้ว
ใช่ใช่เอามัน
เอ่อ เฮียเข้นะครับ
เออเฮเคมันอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นตามมาดูนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นท่านคิดว่าจะมีใครรอดมั่ง
<chuckles>
พิมพ์ชื่อทีมที่ท่านคิดว่าจะรอดมานะฮะแต่ผมแอบคิดว่าปีนี้จะรอดทีมหนึ่ง
อ๋อมี
จะมีทีมรอด
มีหลงเหลือ <chuckles>
เออมีหลงเหลือเพราะดูแล้วมันเสริมเลยนะแล้วถ้าแบบตั้งสติกันดีๆนะเพราะมันมีทีมที่พร้อมจะไปอยู่สองทีม
อืม
<laughs>
เบรนท์ฟอร์ด
เบนฟอร์ดที่ถึงในนั้นผุเหลือเกิน
เออ
นะฮะเอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ท่านที่ขอมาว่าอยากให้เราพูดถึงทีมไหนเนี่ยเราจัดให้แล้วนะวันนี้เป็นเวอร์ชันน้องใหม่
ครับ
นะครับก็สามารถที่จะบอกมาได้ครับว่าจะให้พูดถึงทีมอะไรนะครับยกเว้นเมโสโปเตเมียยูไนเต็ดไม่มีวันนี้ไปแล้วอย่าลืมไปทัวร์กันด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ทีมยองกัง
<chuckles> เมโสนี่ไปอิ อิรักเลย
อีกหนึ่งคือหงส์แดง อีกหนึ่งคือปีศาจแดง โคจรมาปะทะกัน ความเร้าใจย่อมอุบัติ บีแหลมสิงห์ภูมิใจเสนอ ทริปตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์ ปีที่ สิบสอง แชมเปี้ยนทัวร์ศึกแดงมันเดือด ลิเวอร์พูลปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ สเตเดียมทัวร์ สอง สนามผู้ยิ่งใหญ่แห่งนอร์ทเวสต์ แอนฟิลด์และโอลด์แทฟฟอร์ด คลองแห่งตำนาน เส้นทางรถไฟในประวัติศาสตร์ ห้า จุดสุดคลาสสิก Home of Champions และเช็คอินสโมสรแรกของโลก แปด วัน ห้า คืน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เที่ยวอย่างฟินกินอย่างดี จองด่วน ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สาม สี่ สี่ เก้า หรือที่ ไลน์ แอด แอท บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี take care เต็มที่ด้วยสโลแกน ดูแลดุจญาติมิตร แต่คิดตังจ้า อย่าลืมมาเที่ยวแอนฟิลด์กับผมครับ